ข้อความสำคัญ ความมั่นใจของ เดอะตุ๊ก ต่อเยาวชน GLO STAR ที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต โครงการ GLO Cup ของมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยเป็นโอกาสที่เยาวชนไทยได้เข้าสู่แคมป์ฝึกซ้อมกับสโมสรฟุตบอลชั้นหนึ่งของญี่ปุ่นอวิสป้า ฟุกุโอกะซึ่งเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงและมีประสบการณ์ในการพัฒนานักฟุตบอล นาวาอากาศเอก ปิยะพงษ์ผู้อำนวยการมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยได้เปิดเผยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมต่อเยาวชน GLO STAR ทั้ง หก คนที่เข้าร่วมโครงการนี้ว่าเขามั่นใจว่ามีโอกาสให้อย่างน้อยหนึ่งคนจากกลุ่มนี้เข้าสู่ระดับอาชีพฟุตบอล เดอะตุ๊กได้กล่าวว่าผมมั่นใจว่ามีโอกาสสูงมากที่จะมีหนึ่งคนจากกลุ่มนี้เข้าสู่ระดับอาชีพฟุตบอล การได้ฝึกซ้อมกับสโมสรญี่ปุ่นเช่นนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เขาสอดแทรกเข้าสู่ทีมชาติไทยในอนาคต ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีความแน่นอนว่าจะเป็นใคร แต่ผมมั่นใจว่ามีคนหนึ่งที่จะสามารถทำได้ โครงการ GLO STAR เริ่มต้นด้วยการเลือกจากเยาวชนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจนเหลือเพียง สามสิบ คนเข้าสู่แคมป์ฝึกซ้อม โดยมีการเลือกเพียง สาม คนสุดท้ายในแต่ละรุ่น ซึ่งเป็นการเลือกที่ยากและต้องมีคุณภาพสูง GLO STAR รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี สรชัย ภารุนัย โรงเรียนกันทรารม กฤษฎาบัวขจร โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี อิรฟาน ดอเลาะ โรงเรียนคัมภีร์วิทยา GLO STAR รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ภัทรกร เอี่ยมอำพร คลองโคนอะคาเดมี่ กลวัฒน์ดวงกลาง พิชยบัณฑิต ธีรพลขำกลาม กีฬาเทศบาลนครสวนคอน นาวาอากาศเอก ปิยะพงษ์ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่สนับสนุนโครงการนี้ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยและสโมสรอวิสป้า ฟุกุโอกะของญี่ปุ่น เดอะตุ๊กได้กล่าวอีกว่าการฝึกซ้อมในแคมป์นี้ไม่ใช่แค่การหาประสบการณ์ แต่เป็นการพัฒนาคุณภาพของนักฟุตบอลเพื่อให้เก่งเลย ซึ่งผู้คัดเลือกเป็นผู้อำนวยการของสโมสรญี่ปุ่นเอง ทำให้เด็กทุกคนได้ผ่านเกณฑ์ของญี่ปุ่นแล้ว แต่เมื่อถึงขั้นตอนนี้ก็ยังมีความสงสัยว่าจะมีการเลือกใครเข้าสู่ระดับอาชีพ ซึ่งเป็นคำถามที่ควรรอคอยและติดตามกันในภายหน้าการมีความมั่นใจของเดอะตุ๊กทำให้เราเชื่อว่ามีโอกาสสูงที่จะมีการเติบโตและพัฒนาของเยาวชนไทยในอนาคต คุณคิดยังไงกับความมั่นใจของเดอะตุ๊กและโอกาสของเยาวชน GLO STAR มีความคิดเห็นอยากแชร์หรือไม่ โปรดแชร์ความคิดเห็นของคุณในบรรทัดคำตอบนี้